อ้าว เฮ้ย ลดราคาเฉยเลย แบบนี้ต้องรีบแล้วใช่ไหมคะ เนื้อที่สองไร่ ที่ดินทำเลดี ทำเลทอง ไฟฟ้าประปาเข้าถึงแล้วอยู่ในชุมชน รีบๆมาดูกันค่ะ มีเพียงสองแปลงเท่านั้น พิกัดอยู่ที่ตำบลบึงกาสาม อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดิน ราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะเราไม่มีการบวกราคาหรือว่า เทิร์นราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้ ถือว่าเป็นวันที่โอเพิ่งหายป่วยใหม่ๆเลยนะ หน้าตาอาจจะยังสวยไม่เต็มที่นะ แต่ก็มั่นใจว่าตัวเองสวย <laughs> สวยไม่เต็มที่แต่ว่าด้วยนะคะทรัพย์ที่แบบว่า ราคาถูกมากทำเลดีมาก จนโอไม่สามารถที่จะนั่งจะนอนดูเฉยๆได้เลย เลยต้องรีบนะคะ มาทำภารกิจ ให้กับ เอส ซี ทุกๆท่านที่จะได้ของดีราคาถูกไปครอบครองกันนะ ตอนนี้โอมายืนอยู่ที่ตำบลบึงกาสามอำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี เอาแบบเข้าใจง่ายๆ หรือว่าถ้าเรียกแล้วทุกคนรู้นั่นก็คือ คลองสิบหนองเสือ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่อยู่เขตติดต่อระหว่างสามจังหวัดนะทุกคน เป็นที่ดินที่ทำเลดีมากๆ ซื้อไว้อยู่อาศัยเอง ทำโรงงาน ทำโกดัง ทำออฟฟิศ ทำสำนักงานนะคะ คือเหมาะมากๆเลย ต้องขออภัยทุกๆท่านก่อนนะ อาจจะพูด ไม่ชัดบ้างบางคำนะ แต่ก็ถือว่าน่าจะพอจะเข้าใจได้ว่าโอกำลังพูดอะไรนะคะ ที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินที่อยู่สามจังหวัด เขตติดต่ออยู่ช่วงกลางพอดีเลย จากตรงนี้เราจะไปโรงพยาบาลหนองเสือห่างกันประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร จะไปโรงพยาบาลวังน้อยห่างกันประมาณ สิบแปด สิบเก้า กิโลเมตร จะไปตลาดหนองแค สิบห้า กิโลเมตร เห็นไหมมันอยู่ช่วงกลางพอดีเลย ตรงนี้อยู่ที่คลองสิบ อยู่ฝั่งตะวันตกพอดีเลยนะคะ ห่างจากถนนเลียบคลองสิบ เนี่ยค่ะเดินเข้าไปก็ได้ห่างกันประมาณ สามร้อย เมตรไม่เกินนะคะ เป็นที่ดินที่เข้าออกสะดวกสบายมากๆ ถนนที่โอเดินอยู่ตรงนี้กว้าง น่าจะประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตรถึง สิบ เมตรเลยนะ เห็นไหม ทางเข้าร่มรื่นต้นไม้เยอะบรรยากาศดี มีเพื่อนบ้านมีที่แบบว่าเพื่อนข้างเคียงนะคะ ไม่เปลี่ยวแล้วก็ไม่น่ากลัวด้วย ตอนนี้โอได้มีการมาติดป้ายนะคะ หน้าทางเข้าตั้งแต่ทางเข้าตรงนี้เลย แต่ที่ดินของเราต้องขับรถ หรือว่าเดินจากตรงนี้ไปอีกประมาณ สามร้อย เมตรนะคะทุกคน ที่ดินทั้งหมดเรามีอยู่แค่สองแปลง แปลงละเนื้อที่สองไร่โฉนดคุดแดงพร้อมโอนเลย นี่ค่ะ คนเห็นไหมข้างหลัง ป้ายโอติดอยู่ตรงนี้นะคะสองไร่มีอยู่สองแปลง ซื้อแปลงเดียวก็ได้ ซื้อสองแปลงก็ได้ เอาจริงๆแล้วตรงนี้เจ้าของตั้งราคาไว้ตารางวาละ ห้าพัน บาทนะคะ ที่ดินรูปแปลงสวยมาก ตารางวาละ ห้าพัน บาท วันนี้เจ้าของบอกว่าอยากขายด่วนเลย ลดเหลือเพียงแค่ตารางวาละ สามพัน บาทเท่านั้นเอง ที่ดินรูปแปลงสวยหน้ากว้างติดถนน สี่สิบ เมตร ความลึก แปดสิบ เมตร รวมแล้วจะได้เนื้อที่สองไร่ตอนหนึ่งแปลง เรามีอยู่สองแปลง เนี่ยค่ะ นี่คือถนนสาธารณะ ถนนคลองสิบนะคะ หนองเสือฝั่งตะวันตก มีรถผ่านไปผ่านมาเยอะนะคะ เดี๋ยวยืนอยู่ตรงนี้จะให้ทุกคนพาไปชมนี่ทางนี้เลย ที่ดินสวยๆแบบนี้ ราคาตอนนี้ลดเหลือเพียงแค่ตารางวาละ สามพัน บาท ตกไร่ละ หนึ่งล้านสองแสนบาท ราคานี้เรารวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยทุกคน สนใจรีบมาจับมาจองเลยเนี่ยค่ะ ห่างจากแยกหนองเสือ จากตรงนี้ขึ้นไปประมาณหนึ่งกิโลเอง แล้วก็เข้าซอยไปถึงหน้าแปลงของเราคือ สามร้อย เมตร หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร จากแยกหนองเสือคลองสิบเนี่ยไปถึงนี่เลยนะคะ ตรงนี้เป็นที่ดินที่ทำเลดีมากทุกคน วันนี้ซื้อไว้ไม่ผิดหวังนะคะ อยู่อาศัยเองได้ เก็งกำไรได้ ซื้อไว้เพื่อการค้าก็ได้ หรือว่าซื้อไว้เพื่อทำธุรกิจนะคะ สร้างโรงงานโกดังนะคะ สถานผลิต ฐานแบบเก็บสินค้าได้หมดเลย เพราะว่าเข้าออกสะดวกมากเลยตรงนี้นะคะ ถนนตรงนี้อย่าว่าสิบล้อเทรลเลอร์คือเข้าได้หมดเลย และถนนมีความแข็งแรงด้วย เอาอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวพาชมก่อนดีกว่านะคะ ด้วยโอเองนะคะ ตั้งใจที่ทำงานมากๆ ถ้าเกิดพูดจาแบบไม่ชัดหรือว่า พูดแบบไม่สวยต้องขออภัยนะปะเดี๋ยวพาไปดูดีกว่านะ ตั้งแต่ตรงนี้เลยนู่นเดินเข้าไปเลยเดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆเลย ที่ดินของเราตอนนี้มีอยู่สองแปลงสวยมาก มีเพื่อนบ้านล้อมรอบ น้ำไฟทุกอย่างเข้าถึงแล้วมาตามมาดูเลยทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาชมที่ดินทั้งสองแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ทุกคนจะซื้อแค่แปลงเดียวก็ได้ ซื้อสองแปลงก็ได้นะคะ เจ้าของให้โอกาสทั้งหมดเลยนะ ตอนนี้ที่โอยืนอยู่เนี่ยคือถนนเลียบคลองสิบฝั่งตะวันตก ฝั่งนู้นคือตะวันออกนะคะ มีรถวิ่งมีรถสัญจรไปมาอยู่ตลอดเลย ทุกคนสังเกตนะเห็นไหมนี่เลยค่ะ ตรงช่วงทางเข้านะคะ จะมีบ้านหลังหนึ่ง แล้วก็ตรงเข้าไปทางนี้ได้เลยนะคะ ทางเข้าก็จะมีป้ายติดเยอะๆ หนึ่งในนี้ก็จะมีป้ายโอติดอยู่ด้วยนะคะ เราเอาจับจุดหลักๆเนาะมาจากแยกหนองเสือคลองสิบเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะหนึ่งกิโลก็คือจะมีทางเข้านะคะ เข้าตรงนี้เลย ตรงไปจากตรงนี้นะคะ ทุกคนสามร้อยเมตร จะไปถึงด้านหน้าที่ดินเลย ที่ดินของเรารูปแปลงสวยมากนะคะ ทั้งสองแปลงติดกัน ซื้ออยู่อาศัยก็ได้ทำโรงงานโกดังได้หมดเลย หันหน้าไปทางทิศเหนือ หน้ากว้างติดถนนแบบนี้ต่อแปลงคือ สี่สิบ เมตร สองแปลงคือ แปดสิบ เมตร ส่วนความลึกคือ แปดสิบ เมตร แต่ถ้าเราซื้อสองแปลงคู่เลยก็จะได้เป็นลักษณะรูปแปลงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซื้อแปลงเดียวก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็ถือว่าเป็นอะไรที่รูปแปลงสวยมากๆ คือเราอาจจะต้องพัฒนานิดนึงนะที่ดิน เพราะว่าเป็นที่ดินดั้งเดิมนะคะ ไฟฟ้าแสงสว่างมีเห็นไหมคะทุกคน ไฟฟ้าหน้าแปลงเราก็มีแล้วนะคะ แล้วก็หน้าแปลงเรามีแสงสว่างด้วย เพราะฉะนั้นใครที่ได้ไปหรือว่าซื้อไปเนี่ย คุ้มค่ามากๆ ตอนนี้เจ้าของกำลังลดราคา จากตารางวาละ ห้าพัน บาท ลดเหลือเพียงแค่ตารางวาละ สามพัน บาท ราคานี้ว่าถูกแล้วนะคะ เจ้าของก็ยังรวมค่าโอนแล้วก็ภาษีให้ทั้งหมดเลย ทุกคนพยายามจะเดินนะคะ พาไปชม เรื่อยๆ ระยะทางประมาณ สามร้อย เมตรนะคะ แต่จริงๆแล้วซ้ายขวาเนี่ย จะมีเพื่อนบ้านที่เริ่มมาพัฒนานะคะ มาอาศัยอยู่กันมากขึ้นเรื่อยๆนะ ซื้อตอนนี้ยังไม่ผิดหวัง ซื้อตอนนี้ยังคุ้มค่ากับราคาอยู่นะคะ ทุกคน เจ้าของขายเพราะว่าไม่อยากเก็บไว้เป็นภาระเท่านั้นเองนะทุกคน จริงๆแล้วที่ดินตรงนี้มีอนาคตแน่นอน ใครที่ซื้อใครที่ได้ไปถือว่าจะโชคดีมากๆเลย ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปชมเรื่อยๆนะคะ ไปถึงหน้าแปลงเลย ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ โอเดินมาเกือบจะถึงหน้าที่แล้วนะ จริงๆแล้วเรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือจะมองเห็นถนนเลียบคลองสิบฝั่งตะวันตกมานี่เห็นไหมที่ดินของเราอยู่ตรงนี้เลยค่ะ นี่ ถนนตรงนี้เป็นถนนสาธารณะ ถนนเท่าที่โอดูน่าจะกว้างประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตรนะคะทุกคน ถ้าดูตรงนี้จะดูแคบเพราะว่าคนวิ่งน้อยเนาะ แต่ว่าเราไปดูตรงข้างหน้าเดี๋ยวพาไป จะมีรั้วของชาวบ้าน รั้วกับรั้วชนกัน โอเดินไปดูแล้วน่าจะมีความกว้างถนนประมาณ แปด เมตรนะคะ นี่ ถึงแล้วค่ะที่ดินของเราอยู่ตรงนี้ จุดสังเกตนะคะ โอจะปักป้ายไว้ คือคร่าวๆนะ ระยะความห่าง ความกว้าง ต่อหนึ่งแปลงเนี่ยประมาณ สี่สิบ เมตร คือหนึ่งเสาไฟฟ้า มีไฟฟ้าแสงสว่างหน้าแปลงด้วยนะทุกคน นี่เลย เรามีอยู่สองแปลงค่ะ แปลงละสองไร่นะคะ สองแปลงก็คือสี่ไร่ ซื้อแปลงเดียวก็ได้ ซื้อสองแปลงก็ได้นะคะ ราคาเดียวกันเลย ชอบแปลงไหนก็คือจัดแปลงนั้นได้เลยค่ะ ตอนนี้ขายถูกมากๆเลยนะ จริงๆแล้วตรงนี้เขาขายกันตารางวาละประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาท ของเราขายราคาแค่ตารางวาละ สามพัน บาท ตกไร่ละ หนึ่งล้านสองแสนบาท รวมทุกอย่างให้แล้วค่าใช้จ่าย ที่ดินรูปแปลงสวย สังเกตง่ายๆเลยนะ ที่ดินของเราคือจะมีการเชื่อมต่อกับเพื่อนบ้าน ข้างหลังจะมีอยู่สองบ้านนะคะ ติดกันมีคนอยู่ก็ของเราตรงกันเลย นี่เลยค่ะ เหมือนเป็นพื้นที่อารมณ์แบบว่าดั้งเดิมเป็นลักษณะคือร่องสวนเก่านะคะ ไม่ได้ต่ำมากนะ ตรงนี้คือเป็นทางเข้าออกสะดวกสบายมาก จริงๆเราตรงนี้ขับรถวนได้แล้วในโครงการนี้ เริ่มนะคะทยอย เห็นไหมมีเพื่อนบ้านเข้ามานะคะ สร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆ มากมาย เห็นไหมคะ นี่เลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ซื้อไว้มีอนาคตแน่นอนนะคะ ที่นี่เหมาะมากๆเลย ที่เราจะซื้อไว้เพื่อนะคะ จะทำเป็น ที่พักอาศัยโกดัง โรงงานผลิตสินค้า แบบไม่ใหญ่มากเนาะ เลยไปจากเรานะคะ จะมีพระศิวะหนองเสือคลองสิบอยู่ตรงนี้ที่เขาสร้างไว้ คือองค์ใหญ่มากๆนะคะ อยู่ตรงนี้ จากตรงนี้เราจะตรงไปนะคะ สุดทางก็คือขับรถวนถนน ใหญ่นะคะ ขึ้นถนนใหญ่ได้ ซอยไม่ตันนะคะ เข้าออกได้สะดวกสบาย ขับวนซ้ายวนขวาได้หมดเลย มีป้ายติดนะคะ ประมาณสามช่วงด้วยกัน ช่วงละ หนึ่งป้ายนะคะนี่ สองไร่สองไร่นะคะ ที่ดินแปลงนี้ราคาถูกมาก คือจริงๆแล้วเจ้าของขายก่อนหน้านี้ราคาแพงกว่านี้นะคะ แต่ว่า คือตอนนี้เจ้าของก็ไม่ได้ดูแลก็เลยอยากขายให้มันแบบว่า จะได้แบบจบๆไปเนาะไม่ต้องแบบดูแลไม่ต้อง เสียภาษีนะคะ ที่ดินตรงนี้ถือว่าเป็นที่ดินที่ทำเลดีมากๆเลยทุกคน ซื้อไว้วันนี้นะทำเป็นที่พักอาศัยซื้อเพื่อเก็งกำไรออฟฟิศสำนักงาน ทำเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศ จะเปิดร้านอาหารเล็กๆคาเฟ่น่ารักน่ารักสวนเกษตรโรงงาน โกดังเก็บของคือได้หมดเลยนะ ตรงนี้การเดินทางสะดวกสบายมากๆทุกคนห่างจากตลาดสมบัติแม่ประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรเองอะ ห่างจากวัดลาดบำรุง สองจุดหนึ่ง กิโลเมตรวัด จุฬาจินดานะคะห่างกันประมาณ สองจุดแปด กิโลเมตร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บึงกาสามห่างจากตรงนี้ หก จุดสี่ กิโลเมตรนี่ มีเพื่อนบ้านนะคะล้อมรั้วทำเป็นสวนเกษตรอยู่อยู่ใกล้ๆกับเราเห็นไหมคะ มีเสารั้วปักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลักษณะรูปแปลงของเราคือหน้ากว้างติดถนนที่โอเดินอะประมาณ สี่สิบ เมตรความลึกประมาณ แปดสิบ เมตร รวมแล้วได้เนื้อที่สองไร่เต็มนะคะ โฉนดคุดแดงนะที่นี่ตำบลบึงกาสามอำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี จากตรงนี้นะคะเราจะไปฟิวเจอร์ห่างกันประมาณ สี่สิบสี่ กิโลเมตรจากอนุสาวรีย์มาถึงตรงนี้ เจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ ตรงนี้คือมันเป็นพื้นที่เหมือนเขตติดต่อระหว่างสามจังหวัดนะ ปทุมธานีอยุธยาแล้วก็สระบุรีนะคะจะไปตลาดวังน้อยก็จะห่างกันประมาณ สิบห้า กิโลเมตร หรือจะไปตลาดหนองแคก็จะห่างกันประมาณ สิบห้า กิโลเมตรนะคะ หรือจะไปสถานีตำรวจหนองเสือก็จะห่างกันประมาณ สิบสอง กิโลเมตร เป็นการเดินทางหรือว่าเป็นช่วงแบบระยะทางที่เหมาะสมมากๆเลยกับการซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรหรือทำธุรกิจต่างๆ ฉะนั้นใครสนใจรีบๆมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ นี่ อันนี้โอเลยมานิดนึงให้ทุกคนเห็นถึง ระยะความห่างของถนน นะคะ แต่ว่าถ้าเราขับรถเข้ามาเราอาจจะเห็นว่าถนนดูแบบมันไม่ได้กว้างเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วคือ ให้ดูตรงนี้นะคะ เพราะว่าหน้าที่ของเราไม่มีเสาเขตระยะเขต แต่ถ้าจะดูได้อีกทีคือเราจะดูเป็นเสาไฟก็ได้นะ อันนี้คือเป็นระหว่างแบ่งเขตเนาะ เสานี้ก็คือของเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ ทำเป็นสวนเกษตรสวนกล้วยนะคะ ตอนนี้ ส่วนที่ดินของเราคืออยู่ตรงนี้ เป็นพื้นที่ว่างเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าเราเคลียร์พื้นที่เคลียร์ลิ่งแล้วก็คืออารมณ์เป็นประมาณนี้นะคะ ให้ดูตัวอย่างนี้เลย ลักษณะคล้ายๆกัน อาจจะมีการปรับแต่งให้มันดูแบบว่ามีความสวยงาม หรือจะทำเป็นขุดบ่อใหญ่แล้วก็ถมดินปรับดิน ให้เป็นจุดเดียวกันเลย ก็จะได้ใช้พื้นที่แบบเต็มที่เลยนะคะ ทุกคนเห็นใช่ไหมคะรั้วของเพื่อนบ้าน กับรั้วฝั่งนี้เห็นไหมความกว้างน่าจะประมาณแปดเมตรนะคะถนน ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศฝั่งตรงข้ามที่ดินของเรานะ นี่เลยค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนค่ะ การพาชมก็น่าจะประมาณนี้เนาะสนใจลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้ของเรามีอยู่สองแปลงโฉนดคุดแดง แปลงละสองไร่ตำบลบึงกาสามอำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีสำหรับการพาชมวันนี้ก็ประมาณตามนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย โดยรวมของที่ดินทั้งสองแปลงตรงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่ สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ